Newton's motion never moved ball in universe moved the the laws history of of billiard ball a ก็คือผมผมชอบที่ศาสตราจารย์จอห์นเลนอกแกยกยกมาโต้พวกที่อ้างว่ากฎทางฟิสิกส์เนี่ยสร้างจักรวาลน่ะแกยกตักะที่เรียบง่ายมากแล้วผมมองว่ามันเป็นการโต้สั้นๆแต่ว่ามันเป็นการล้มโต้อย่างมากเลยแกบอกว่าอย่างเช่นให้คุณนึกถึงโต๊ะสนุกอ่ะเนาะ โต๊ะสนุกมันจะมีลูกบิลเลียดแกบอกว่ากฎการเคลื่อนที่ของนิวตันน่ะไม่เคยทำให้ลูกสนุกเกอร์เคลื่อนที่เคลื่อนที่ได้เองเลยสักที Newton's laws of motion never moved a billiard ball in the history of the universe Newton's laws of motion can describe the motion but they don't cause it พอจะเข้าใจความความคมของตะาก,การับไหมกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันไม่เคยทำให้ ลูกบอลลูกใดอ่ะเคลื่อนที่ได้เลยด้วยกับกฎนั้นแต่ลูกบอลหรือลูกสนุกจะเคลื่อนที่ได้อ่ะมันต้องมีผู้ที่ไปหยิบไม้สนุกอ่ะอม,มาใส่แรงให้กับลูกนั้นมันถึงจะเคลื่อนไปตามกฎอืมอืมแล้วพอมันเคลื่อนไปตามกฎอ่ะกฎของนิวตันจึงใช้งานได้กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันอ่ะมันต้องใช้งานได้หลังจากมีผู้กระทำอืมอ่าพอเข้าใจไหมครับครับอืม ใช่ใช่ก็คือตัวของกฎอะอย่างที่บอกไปมัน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 เป็นเหตุกระทําอะไรไม่ได้หากไม่มีไม่มีผู้ผู้ที่กระทํามันกฎมันก็จะใช้ไม่ได้ออืใช่ครับอืใช่ก็คือเป็นการตอกย้ำว่ากฎทางฟิสิกส์กฎทางฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นโดยตัวของกฎอะมันไม่มันสร้างพลังงานหรืออนุอนุภาคหรือสสารไม่ได้เลยใช่อืมออมัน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 เหมือนกับ สัญ,ญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่เขียนขึ้นมาแล้วก็รอวันที่ที่สิ่งเนี้ยอ,อุบัติขึ้นมาเพื่อสอดคล้องกับมันอืมอืมอืมคือ <c ười> กฎอะม,มัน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 อารมณ์ประมาณนั้นเลยก็คือกฎที่ถูกเขียนทิ้งไว้แล้วก็ไม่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 ได้มีอะไรมาสอดคล้องกับมันเลยอะ I said one and one make two. Did that ever put two pounds in your pocket? You see. The financial crisis was caused because some people thought that they could use mathematics to create money. That you can add one and one and one and one to all eternity, but it'll never create anything unless you've got one pound. And one pound, you'll never get two pounds. So it's a huge mistake to think that mathematics is creative. ใช่ใช่คือคือคือเหมือนอย่างเช่นอะไรสถาปนิกปะสถาปัตสถาปนิกอะ่ะ <ừ> um, คุณคุณวาดวาดวาดแบบ <ừ> um, บ้านเอาไว้สวย<ๆ>แค่ไหนอะ่ะ <ừ> um, แต่ตราบใดที่มันไม่มีคนงานแล้ววัสดุก่อสร้างอะ่ะ <ừ> um, แบบแปนบ,บ้านที่สวยงามก็ยังคงเป็นแบบแปนที่อยู่ในกระดาษ <ừ> um, แค่นั้นแหละใช่ครับใช่ใช